สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูตัวอย่างการหาเลขปักหลักร้อย โดยใช้วิธีการหาจากสูตรดับเอามาทำเป็นเด่นนะครับ เริ่มแรกผมก็จะทดลองใส่เครื่องหมายเซมิโคลอนเพื่อทำผลลัพธ์ให้ดู ซึ่งจะเป็นผลลัพธ์ของงวดวันที่ สิบหก เดือนมิถุนายนนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ใส่เครื่องหมายเซมิโคลอนเอาไว้ข้างหน้างวดนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นการบังสถิติ มันก็จะมีผลคล้ายๆกับการลบสถิติออกไปหนึ่งงวดนะครับ แล้วผมก็คลิกที่ปุ่มบันทึก ตอนนี้จะมีสถิติอยู่ทั้งหมด หกร้อยเจ็ด งวด แล้วก็งวดล่าสุดก็จะกลายเป็นวันที่ หนึ่ง เดือน หก ปี สองห้าหกสาม หลังจากนั้นนะครับ ก็จะใช้วิธีการปล่อยให้สูตรเดินเองแค่หนึ่งงวดนะครับ มีสถิติอยู่ หกร้อยเจ็ด งวด เพราะฉะนั้นผมป้อนเลข หกร้อยหก ในช่องถึงนะครับ ส่วนในช่องใช้สถิติไม่ใช้เยอะครับ ก็จะใช้อยู่แค่ประมาณ หก หรือว่า เจ็ด งวด อย่างตอนนี้ผมก็จะใช้อยู่ที่ เจ็ด งวด แล้วก็สูตรที่ต้องการให้เราเลือกมาเป็นดับร้อย ผิดไม่เกินศูนย์ สูตรละเจ็ดตัวจำนวน สิบ สูตรนะครับ ใช้แค่เล็กๆน้อยๆพอ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มเริ่มค้นหาสูตร แต่อย่าลืมนะครับว่าการหาสูตรทุกครั้ง ครั้งแรกเนี่ยควรจะกำหนดให้หาสูตรที่จุดเริ่มต้น วงกลมต้องเป็นสีแดงนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่มเริ่มค้นหาสูตร เสร็จแล้วโอเคครับ แล้วก็ตรวจสอบสูตร แล้วก็คลิกที่ปุ่มสรุปผล ตอนนี้เราจะตรวจสอบอยู่ที่ แปด งวดนะครับ คลิกที่ปุ่มสรุปผล เราก็เห็นว่า โดยส่วนใหญ่สูตรจะผิดงวดที่ แปด ก็คืองวดที่เราปล่อยให้มันเดินเองเนี่ยมันจะผิดไปทันทีเลยหลายๆสูตรนะครับ เราก็ลบสูตรที่ผิดงวดที่ แปด ออกไป ก็คือลบสูตรที่ผิดตั้งแต่หนึ่งครั้งออกไปนะครับ มันจะเหลืออยู่สี่สูตร เราก็ดูนะครับว่าหลังจากที่ลบไปจะเหลืออยู่สี่สูตรแล้ว ถ้าสูตรทุกสูตรเนี่ยมันผิดหมด มันจะได้เลขอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้าง เราก็ดูทางขวามือได้เลยครับ ก็จะมีเลขสี่ เลขแปด เลขเก้า ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าผลลัพธ์เป็นไปอย่างที่เราต้องการก็คือว่าสูตรดับจะต้องหลุดมาเป็นเด่น ก็แสดงว่าเลขสี่ เลขแปด เลขเก้า จะอยู่ที่หลักร้อยครับ